เปลี่ยนแบต iPad Gen 7 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ทางร้านก็จะใช้เป็นแบตของยี่ห้อของทาง Dissing นะครับ ตัวแบตประกัน 1 ปีนะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตรุ่น iPad รุ่นที่ 7 นะครับ หรือ iPad Gen 7 นะครับผมก็ทางร้านจะใช้เป็นแบตของทางยี่ห้อของ Dissing นะครับ ตัวแบตประกัน 1 ปีนะครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับ แบตหมดเร็วแบตเสื่อมนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ